ฝั่งนู้นนะเป็นผู้ช่วยนะครับ คุณคุณประกิตนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
ฟังก์ชันbypass ฟังก์ชันใหม่
เออนี่แหละ bypass ฟังก์ชันใหม่ครับ
อ่าครับ ปกติถ้าเราติดตั้งตัว backup load ใช่ไหมครับเข้าที่อินเวอร์เตอร์โดยตรงไม่มี
ครับ
เอ ที เอส
ไม่มี เอ ที เอส
ต่อตรงๆ
อือฮึ
ถ้าอินเวอร์เตอร์ fail
ครับ
สมมติว่ากลางคืนกลางคืนนะครับ ไม่มี พี วี
ไม่มี พี วี
แล้วทีนี้แบตเตอรี่เราหมด หลังจากแบตหมด
ครับ
ไฟดับ
ครับ
อ่าพอไฟดับ แล้วไฟกลับมาปกติอินเวอร์เตอร์มันจะไม่
ครับ
sync กลับมา เพราะว่ามันไม่มีแบตในการที่จะ sync
อ่า ถูกต้อง ไม่มีแบตเตอรี่ถูกต้อง
แต่ตัวนี้เราเพิ่มฟังก์ชันนี้เข้าไป ใช้ชื่อว่าฟังก์ชัน bypass นะครับซึ่งฟังก์ชันนี้ก็คือพอแบตเตอรี่หมด
อืม
ไฟดับอินเวอร์เตอร์ปลด sync ใช่ไหมครับ
ครับ
back backup ดับพอไฟกลับมาอินเวอร์เตอร์เราก็จะกลับมา
ครับ
แล้วก็ sync แล้วก็จ่าย
ทำการ sync
load ต่อเนื่อง
ได้แบบต่อเนื่องเลย
โดยที่ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ก็ก็ขึ้นมาได้
อันนี้คือฟังก์ชัน bypass
ต้องบอกว่าฟังก์ชันใหม่แล้วก็ยังไม่มีในตลาด เดี๋ยวเราดูพร้อมกันเลยไหมดูดูพร้อมกันเลยไหมครับ
เฮ้ยอันนี้เด็ด เอาเลยเหรออ่ะงั้นจัดเลยดีกว่า
เพราะว่า ผมก็ตอนนี้นะครับเป็นสภาวะที่เป็น on grid mode ปกตินะครับ ก็คือมี พี วี มีเหลือก็เอามาชาร์จแบตนะครับ ที่เหลือก็จ่าย load นะครับ
ผมว่าว้าวแน่นอนนะครับ ฟังก์ชันนี้มันจะมาแก้โจทย์ที่ว่าเราต่อพอร์ต backup ไปแล้วมันไม่ sync กันนะฮะ
เดี๋ยวเราจะทำการตัด พี วี
ตัด พีวี
ก่อนก่อนนะครับจำลองเป็นกลางคืน
ครับ อ่ะตอนนี้ตอนนี้ปิดปิด พี วี แล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ปิด พี วี ครับ
ปิด พี วี แล้ว
จะเห็นว่า พี วี เราตอนนี้เป็นศูนย์แล้วครับจะเห็นว่ามีแค่แบตเตอรี่อย่างเดียว
ครับ
ทีนี้เราจะปิดแบตเตอรี่
ตอนนี้คือเราปิดแบตเตอรี่ไปแล้ว
ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยววันนับได้เลยครับ
อ่า เดี๋ยวอันนี้จะเราจะดับไฟนะครับพอดับไฟปุ๊บอ่าโหลดข้างหลังก็จะดับไปด้วยนะ เพราะว่าเราไม่มีไม่มีซอสจากอ่าพลังงานเลยนะครับ เดี๋ยวปิดเลยครับสามสองหนึ่งเรียบร้อย อันนี้คือไม่มีไม่มีพลังงานจากซอสใดทั้งสิ้น พี วี ไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีแล้วก็จาก grid ก็ไม่มีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลองเปิดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า เปิดเข้ามาว่ามันจะ sync กลับมา sync ได้ไหม
โอเค ผมเปิดกิจกลับมานะครับ
ครับ
สามสองหนึ่ง
อ่าอินเวอร์เตอร์รับไฟนะครับ smart meter เจอไฟแล้วทั้งสองตัว
ไม่ใช่
ดูว่ามันจะกลับมา sync ไหม
ใช่ครับ
อ่าอย่าลืมนะครับว่าเราต่ออยู่ช่อง backup ครับ ซึ่งช่อง backup เนี่ยมันมีรีเลย์ที่จะคอยดีดออกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ถ้าอินเวอร์เตอร์แบรนด์อื่นเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แบรนด์อื่นคือยังไม่มีใครทำได้เนาะมันจะไม่ต่อครับ มันจะไม่ต่อนะครับ นั่นหมายความว่าเฮ้ยกรณีที่หมดทุกอย่างแล้วเนี่ยมันกลับมาทำงานต่ออ่ะกลับมาทำงานต่อแล้วเรียบร้อย
มาแล้วครับ
อันนี้กลับมาทำงานต่อแล้ว
มาแล้วครับ
ไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีแผง
ไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีแผงครับ
เอออันนี้เจ๋ง
อันนี้เจ๋งครับผมผมก็ยังบอกว่าเจ๋งครับ
อันนี้เจ๋ง <laughs> อันนี้ซื้อ ซื้อ อันนี้ อันนี้เจ๋ง
ฟังก์ชัน bypass ใหม่อยู่ในโหมดโมเดลไหนบ้างครับ
โมเดลไหนบ้าง
จะถูกเข้าไปอยู่ในทุกรุ่นครับทุกรุ่นที่เป็นไฮบริด
จะเอาฟังก์ชันนี้ ที่เป็นไฮบริด
รวมถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค ก็มีฟังก์ชันนี้
จะเห็นได้ว่า product ใหม่ที่ทาง Solis Develop อยู่เนี่ย ไปใช้บ้านเราแน่นอนนะครับ ผ่าน list การไฟฟ้าทุกอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าช่วงนี้ผมติดแต่ Solis ตัวไหนดีผมผมแนะนำนะครับผมไม่จำเป็นต้องติดกับผมครับ ติดได้กับทุกคนนะครับ เลือกแบรนด์ไหนก็ได้ แค่คุณเข้าใจเนี่ย คุณจะได้ระบบที่ดี system ที่ดีนะครับ แต่เพียงแต่ว่าตัวนี้มันทำออกมาแล้ว แล้วก็ work แล้วนะตอนนี้